8 ร่างอวกาศของ Chrono Shindou 1. โคโนเจ็ตดากอน unit ร่างอวกาศตัวแรกของ Chrono Shindou มี nation เป็น Dark Soul เผ่าเกียร์ดากอน และมีพลังที่สามารถอัญเชิญ unit จากอนาคตได้ 2. โคโนดากอนเนตเตด G unit ร่างอวกาศที่มีความสามารถในการย้อนเวลากลับมาสู่ร่างต้นได้ เปิดตัวครั้งแรกในแวนการ์ด G ซีซั่นที่ 1 3. โคโนดัน unit ตัวเริ่มที่ได้มาจากการชนะอีบุกิ ได้ใช้ unit ตัวนี้ครั้งแรกในแวนการ์ด G ซีซั่นที่ 2 อันดับที่ 4 โคโนดากอนเกียร์กูวี unit G ร่างสุดยอดที่มีความสามารถในการดึงพลัง unit จากอนาคตได้มากถึง 2 unit ด้วยกัน อันดับที่ 5 โคโนเจ็ตดากอน G unit Power Up จากโคโนเจ็ตดากอนเป็น unit ที่โผล่มาในภาค G-Next มีความสามารถในการ Time Leap unit ได้ อันดับที่ 6 โคโนดัน G unit ตัวเริ่มที่ใช้ในแวนการ์ด G-Next มีรูปร่างเหมือนโคโนดัน แต่มีความสามารถที่ต่างกัน อันดับที่ 7 โคโนดัน Z unit ที่เปรียบเสมือนเป็น Chrono Shindou จะเป็นร่างแรกที่นำไปสู่ร่างพัฒนาคือโคโนเจ็ตดากอน Z อันดับที่ 8 โคโนเจ็ตดากอน Z เป็นร่างสุดยอดของโคโนเจ็ตที่มีความสามารถของโคโนเจ็ตดากอนและโคโนเจ็ตดากอน G รวมกัน และมีพลังในการอัญเชิญ unit G ในอนาคตได้ ก็จบกันมาแล้วครับกับคลิปนี้ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดี
何のためにここへ来たの。命へと問う声。